แตะแตะนี่เห็น
โอ้ยนี่ว่าเจ้าว่ามันแคบๆอยู่นะ ดันไปอยู่
จากว่ายาย
แย่งกับน้องชินดิแย่งเตะแย่งกับน้องชินดิ
ชินไปไหนลูก ไปเตะบอลแล้วไปเตะบอลกับน้าต้อมกับพี่โชเร็ว ผุนเป็นสีลับเป็นเห็นมือออก
ไป เตะให้พี่โชว์ หันหากันซะเนาะ มา
<laughs> ผุนเตะเตะ เอาแย่งกันน้าต้อมนี่ลูกแย่งแย่งแย่งน้าต้อมเลยวิ่งแย่งเลยแย่งเลยชินโช
เตะเออ เปียกยังไง ไปแล้วไปเดี๋ยว
เป็นไรลูก